อสุภสัญญาเป็นวิธีการฝึกกรรมฐานที่มุ่งช่วยให้ผู้ที่ยึดติดในกิเลสต่างๆ เช่น ราคะ โลภะ โทสะ และโมหะ สามารถบรรเทาความยึดมั่นเหล่านั้นลงได้ ความแตกต่างกับกรรมฐานแบบกสิณ กสิณวิธีเหมาะกับผู้ที่คุ้นเคยหรือชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แล้ว อสุภสัญญาเหมาะกับผู้ที่มีความยึดติดอย่างรุนแรง เพราะการเพ่งพิจารณาสิ่งที่ไม่สวยงาม เช่น ซากศพ จะช่วยข่มหรือทำลายความยึดติดเหล่านั้นได้ หลักการและประโยชน์ การฝึกนี้เป็นการใช้จิตกำหนดและจดจำลักษณะของซากศพ เพื่อทำให้เกิดมโนภาพ อุคหนิมิต และปฏิภาคนิมิต ซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติเกิดความเบื่อหน่ายในความยึดติดและคลายความกำหนัด นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ในการทำให้เกิดองค์ประกอบของปฐมฌานคือ วิตก การตรึก และวิจารณ์ การใคร่ครวญได้ง่ายขึ้น อสุภสัญญา คือกรรมฐานวิธีที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้ที่มีความยึดติดในกามราคะหรือกิเลสอย่างรุนแรง สามารถคลายความยึดมั่นเหล่านั้นลงได้ โดยมุ่งเน้นการพิจารณาสภาพของร่างกายที่เน่าเปื่อยไม่เที่ยงแท้และน่ารังเกียจ พระอรรถกถาจารย์ได้รวบรวมลักษณะของซากศพที่ใช้ในการพิจารณาไว้สิบแบบ ซึ่งแต่ละแบบมีอานิสงส์ในการข่มความกำหนัดที่แตกต่างกันดังนี้ อุทธุมาตกะสัญญา พิจารณาซากศพที่พองขึ้นอืดเน่าเหม็น ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบรูปร่างเนื้อหนัง วินีลกะสัญญา พิจารณาซากศพที่มีสีเขียวคล้ำ ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบสีผิวที่สวยงาม
วิปุพกสัญญา พิจารณาซากศพที่เน่าเฟะมีน้ำหนองไหล ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบกลิ่นตัว วิจิทกะสัญญา พิจารณาซากศพที่ถูกตัดขาดเป็นท่อนๆ ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบเรือนร่าง วิขายิตกะสัญญา พิจารณาซากศพที่ถูกสัตว์กัดกิน ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบส่วนโค้งเว้าของร่างกาย วิขิตกะสัญญา พิจารณาซากศพที่กระจัดกระจายไม่เป็นที่เป็นทาง ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง หตวิขิตกะสัญญา พิจารณาซากศพที่ถูกทำร้ายจนแยกสลาย ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบในความเป็นมนุษย์ โลหิตกะสัญญา พิจารณาซากศพที่มีเลือดไหลอาบ ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบในเครื่องประดับหรือสิ่งสวยงาม
ปุลุวกะสัญญา พิจารณาซากศพที่มีหนอนชอนชัย ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบกิริยาอาการหรืออวัยวะต่างๆ อัฐิกะสัญญา พิจารณาซากศพที่เหลือแต่กระดูก ช่วยข่มความกำหนัดที่เกิดจากความชอบในความงามของฟัน การฝึกนี้ต้องใช้ความเพียรอย่างมาก เพราะซากศพจะเปลี่ยนสภาพอย่างรวดเร็ว ผู้ปฏิบัติจึงต้องจดจำภาพให้แม่นยำเพื่อใช้ในการภาวนาต่อ ซึ่งจะช่วยให้เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายและคลายความยึดติดในที่สุด วิธีการฝึกฝนและการเตรียมตัว การฝึกอสุภสัญญาต้องอาศัยความเพียรอย่างมาก เพราะซากศพแต่ละประเภทจะคงสภาพอยู่ได้ไม่นาน ผู้ปฏิบัติจึงต้องเร่งจดจำลักษณะของศพให้แม่นยำ เพื่อให้เกิดเป็นมโนภาพติดตาในใจ
เมื่อได้นิมิตแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลับมาดูซากศพอีก และยังสามารถนำส่วนใดส่วนหนึ่งของซากศพ เช่นกระดูกมาฝึกได้ ในการฝึกผู้ปฏิบัติควรเตรียมตัวดังนี้ เตรียมใจ ทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นเป็นเพียงสิ่งปฏิกูล ไม่ใช่เรื่องลึกลับมหัศจรรย์ และพร้อมเผชิญกับภาพ กลิ่น หรือเสียงที่ไม่พึงประสงค์ รักษาสติ ตั้งสติให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวหรือหวาดกลัวต่อสิ่งต่างๆ หลีกเลี่ยงอันตราย ควรไปในทิศทางที่อยู่เหนือลมเพื่อหลีกเลี่ยงกลิ่นแรง และควรมีไม้เท้าเพื่อป้องกันตัวจากสัตว์ร้าย พิจารณาเพศสภาพ สำหรับซากศพที่ยังมีเนื้ออยู่ ควรเลือกพิจารณาซากศพเพศเดียวกัน เพื่อไม่ให้เกิดราคะ รักษาความปลอดภัย ควรบอกผู้อื่นให้ทราบเมื่อจะไปป่าช้า เพื่อให้สามารถช่วยเหลือได้หากเกิดอันตราย อานิสงส์และประโยชน์ของการฝึกอสุภสัญญานั้น ช่วยให้จิตใจเกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด และเห็นความจริงของร่างกายที่ต้องเสื่อมสลาย ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการบรรเทากิเลสประเภทต่างๆ การฝึกนี้ยังทำให้เกิดอนิจจสัญญา ความไม่เที่ยง และมรณานุสติ ความระลึกถึงความตาย ซึ่งจะนำไปสู่ปัญญาและทำให้เข้าใจความจริงของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ การฝึกอสุภสัญญายังเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้องค์ฌานต่างๆเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิตกและวิจาร ซึ่งเป็นองค์ธรรมที่สำคัญของการเข้าถึงปฐมฌาน ถึงแม้การฝึกจะมีความยากลำบาก แต่มันก็เป็นเหมือนยาขมที่มีผลดีอย่างมากต่อการรักษาจิตใจของเราให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่น